สวัสดีครับ อ่า ตอนนี้ก็ จากเมื่อกี้ฮะ ก็ เราก็กินกันไปเสร็จแล้วครับ บอกว่าอีกสิบนาทีเจอกันแล้วเราก็หายเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาอาหารของที่เรากินไปเมื่อกี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูอะไรครับ
ไก่ทอดตะไคร้พริกไทยดำนะ
Okay,
ครับ
go hang your heart on
แล้วก็
ส้ม
ต้ม
any tree.
ส้นตีนไก่ครับ
ต้มซุปเปอร์ครับ ขาไก่ครับเนี่ยไฟร้อนหน่อยสิ
อ๋อ ยำวุ้นเส้น
You can make yourself available to anybody.
ยำวุ้นเส้นใส่อะไรเนี่ย กุ้งสาม ตัว
กุ้งหมด
แล้วก็อันนี้อะไรครับ
Every living person knows you are a
ข้าวผัดแกงเขียว หวานครับ
ครับ
prize.
ครับ หลังจากที่ได้
Whichever way you go, I'll be easy to find.
รับชมเมนูไปแล้ว นะครับ
I don't ask for much,
มัน ก็ เป็นอย่างที่เห็นนั่นนะครับ
just be honest
ครับผม
ครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
with me.
chef bank กราบสวัสดีครับ
I don't ask for much,
บ๊ายบายด้วย
be honest. Think of this song as a promise you can do what you want. If you decide you wanna move into a new stage, deleting me from pages in your mission statement. My love is unconditional, make no mistake. I don't ask for much, just be honest with me.